วัสดีค่ะพบกับช่องส้มป๊อก
ลูกนิมิต
ลำเพลิน Official นะคะ
นะเอาให้เป็นนิมิตหมายอันดีงาม
บรรยากาศงานนะคะ เวทีจะอยู่ตรงนู้น
นะปิดทองลูกนิมิตจบปัจจัยใส่ตู้ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาอีกแผ่นทองและปิดให้ครบ
โอ้โห คือบรรยากาศแบบว่าดีมากเลยนะคะ
9 ลูก9 ลูก9 มงคลเนี่ย
อากาศโล่งโปร่งเย็นสบายมาก
นะ
กลางทุ่งนา
ปิดกันได้ครบจบกันได้ทั่วนะ เขาบอกปิดกันได้ครบจบกันได้ทั่ว
โอ้โหบรรยากาศสุดยอดค่ะ
นะมีโอกาส ปิดไว้เป็นทุนนะให้เราได้ปิดไว้เป็นทุนก่อนเลยตอนนี้ นี่เนาะ เดี๋ยวพอขยับเข้าไปนี่อย่าลืมนะ
นี่นะคะ เป็นการ
ไปร่วมเป็นเจ้าภาพ
สร้างโบสถ์
นะกระเบื้องเครื่องมุงบังกันนะ
นี้
เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่มเย็นเป็นสุขนะให้ได้สร้างกระเบื้องนี่เนาะ แต่ถ้าได้ติดผ้าป่าลอยฟ้านี่เขาเรียกว่าต่อบุญ นะวันนี้ใครติดผ้าป่าลอยฟ้าเอ้าเรียนเชิญ
นี่นะคะ
เจ้าค่ะ เอาติดผ้าป่าลอยฟ้าตรงโน้นเลยนะ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพปูน100 บาทเป็นเจ้าภาพปูนหนึ่งลูกเนาะ ปูนนี่ปูนที่นี่ กลางผมร้อน
บรรยากาศงานที่สิงห์บุรีวันนี้
หลวงพ่อบอก
สุดยอดมากค่ะ
40อาตมาออกเองโยมติดกันเถอะ100 บาทนะ
ไฟสวยจริง
อาตมาอยากร่วมกับโยมทุกลูกเลยนะ ได้มีโอกาสพี่น้องอยู่ทางด้านร้านค้าร้านขายนะ กำลังอยู่ทางด้านโน้นเข้าทางไหนอยู่ด้านโน้นยังไม่ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเอาเข้ามานะ เข้ามาที่กองอำนวยการเนี่ย นะวันนี้เปรียบเสมือนเราได้ปิดทององค์เดียวกันนี่องค์หลวงพ่อองค์เดียวกันได้ปิดทองลูกนิมิตลูกเดียวกัน
แป๊บเดียวรถเต็มแล้ว โอ้โห
พี่เปาทำอะไร
นะ
เอา
ตัดผม
มีบาร์เบอร์ข้างทางด้วยนะคะล่าสุด
นายกบอกว่าเราได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน
ถึงแล้วค่ะ อ่า ว่า
เดินเข้าไปตรงรถคันนั้นพอดีเลย
จอดนี่ใช่ไหมคะ
ไม่นะเดี๋ยวเข้าตรงที่เขาออก
ทำบุญเท่าไรจบปัจจัยใส่ตู้ติดกระเบื้องนะ
อ๋อ เออ รถออกพอดี
ทำฐานและเงินไว้อุโบสถจำลองนะ หรือว่าจะสร้าง
ช่องเนี้ยว่างเข้าไปเลย
ดาวประดับทำบุญให้กับ
ค่ะ
หนูก็จ้องอยู่แล้วล่ะค่ะ
<laughs> นี่ช่องว่างพอดี
ไม่บอกหนูก็เข้า
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงทั่วกัน
ใจร้อนนะ รถเรามันคันเล็กมันก็เลยกว้างอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวตอน เลิกงานค่อยมาเอาของใช่ไหมคะหรือว่าไง
อันไหน
แล้วเดี๋ยวขึ้นไว้ที่รถบัสก่อน โอเคค่ะ เอาของไว้บนรถบัสก่อน อืม ใช้งานไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเวทีก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะโอ้โหสุดยอดค่ะของกินเพียบเลยค่ะ มางานนี้ไม่มีอดนะคะ มีของกินของเล่นเพียบเลยเวทีก็อยู่ข้างในนู้นนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะจะพา เดินไป โอ้โหท้องฟ้าสวยมากค่ะ นี่ก็คือเป็นงานแรกนะคะที่แบบ บรรยากาศคือ ดีมาก เวทีก็จะเดินเข้าไป ข้างในนะคะ แม่หนูยังไม่ได้เอาของ
ท้ายรถมีไหม
ข้างในด้วยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศหน้าเวทีนะคะ อันนี้ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามานะคะบัตรละ150 บาทนะคะแล้วก็มีบัตร ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ถึงแล้วค่ะ บ ดูด้านหลังเวทีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ง้อน้อยทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
มันไม่มีที่อยู่ครับ
อ้าว
บ่มีเต็นท์
อ๋อ
ใช่แล้วบอสโจเอ้ยไม่ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวแล้ว
ยังจ้า พี่ปั๊บสวัสดีค่ะพี่ปั๊บดึงหนูเข้ากลุ่มหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ จะหาเต็นท์ก่อนนะคะ โอ้โห เต็นท์อยู่ตรงไหนนี้ โอ้โห สงสัยจะต้องข้ามคลองไปนะคะ เต็นท์อยู่ไกลมากค่ะ สงสัยจะได้ข้ามคลองไป บอมแบมอยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ตรงนี้เหรอ
อยู่ใส่
สงสัยจะได้ว่ายน้ำข้ามคลองนู่น
รู้กับว่า แม่อยู่ว่าเต็นท์ผู้ใดอยู่ฝาก
อย่าเผลอเดินวิ่งเลยไปนู่นนะ
น้ำก็บ่มีให้ไหวดิ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบคุณ ทุกการรับชมแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ